บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา เป็นฮอดประธานบริษัท บ่ต้องขัดบ่ต้องแข่ง แต่งเองเฮา ลูกจ้างนายจ้างกะเฮาคือเก่า วงประชุมคือพาเข้า พร้อมครอบครัว
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมารีวิวงัวที่ผสมไว้นะครับ ก็เป็นสายพันธุ์จากลูกผสมนะครับ เริ่มจากตัวนี้นะครับ ก็ประมาณการว่าผสมลูก KF31 นะครับ วันที่ 5 เมษายนนะครับ ตอนนี้ก็เห็นนมแล้วนะครับ นมใหญ่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็ผสม KF31 คือกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มันคนละใบ ตัวนี้ก็ผสมวันที่ 6 กุมภานะครับ ก็เริ่มเห็นนมแล้วครับ ก็แม่สาวน้อยครับ ตอนนี้ก็รอดจากลัมปีสกินนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ที่ยังเฮ็ดให้คนเลี้ยงงัวเฮามีความหวังต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เอาใส่ไว้ทศพลนะครับ ผสมเมื่อวันที่ 14 กรกฎานะครับ 14 กรกฎา สิงหา กันยา ก็ 2 เดือนแล้วครับ ก็น่าจะผ่านละ ว่าเราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ ให้กินหญ้ากินนั่นธรรมดาครับ ตัวนี้ก็ หัวโล้น ตัวนี้ ผสม ทายาทเจ้ามดแดงไว้นะครับ ตัวนี้ผสมโตนะครับ เพราะว่า ผสมหลอด สามเทื่อ บ่ติดก็เลยต้องเอาโตมาใส่นะครับ เพื่อรักษามดลูกครับ ลูก มดแดงติ สายเลือดมดแดงครับ ลักขดกองจ้องว่ามึงอ่ะ บ่เคยพ้อของแท้จักเทีย ขดกองจ้องวะ พ้อของแท้
ก็ขายข่อยเด้อ
<laughs>